สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะนี่คือรายการจันทร์กระพริบค่ะ รายการที่มาพบกับท่านผู้ชมทุกๆสี่ทุ่มในคืนวันจันทร์นะคะ ซึ่งตามปกติแล้วนะคะดิฉันก็จะมาพบกับท่านผู้ชมพร้อมกับคุณอภิวัฒน์วัฒนางกูล แต่ว่าวันนี้มายืนคนเดียวนะคะ เพราะว่าคุณอภิวัฒน์ติดภารกิจจะต้องไปต่างประเทศนะคะ แต่อย่างไรก็ตามในวันนี้นะคะ เราก็มีพิธีกรรับเชิญมาเป็นพิเศษเลยค่ะ จะมาดำเนินรายการคู่กับดิฉันนะคะ ขอเชิญพบกับคุณสมบัติเมทะนีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติที่รับเชิญมาเป็นพิธีกรในรายการจันทร์กระพริบคู่กับสาวสวยพุทธชาครับ
โอ้โห ดิฉันก็ดีใจเหมือนกันนะคะโปรดสังเกตสีหน้ายิ้มละไมทีเดียวเชียวละ
แล้วก็เรื่องที่เราจะพูดกันถึงวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของตะรำปัมปิมปัมปัมตะรำตะรำปัมปิมตะรำตะรำตะรำปัมปิมปัมปะตะระดุดังตะรำปัมตะรำตัมตัมปิมตะรำตัมตะรำตัม
ค่ะ เอานั้น
อะไรเป็นอะไร
จะให้ทายป่ะคะ
ไอครับให้ทาย
อ่าเพลงลูกทุ่งนี่
แปะ
เป๊ะเลยนะคะ
ใช่ครับถูกต้องเลย แล้วก็ผู้ที่จะนำเสนอเพลงลูกทุ่งเป็นรายการเปิดผมเรื่องนี้นะครับไม่มีใครเหมาะเท่ากับ ผู้ที่ได้รับสมญานามว่า ราชินีแห่งเพลงลูกทุ่งครับ
ค่ะขอเชิญต้อนรับคุณผ่องศรีวรนุชค่ะ
นายว่า ไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนเหมือนเดือนคู่ ฟ้า ไม่ทันแสงเดือนจะเลือนรีคล้อยไม่ทันเมฆน้อยจะคล้อยผ่านตา ไม่ทันตะวันลับฟ้า ไกล ชาย ไม่ทันเท่าไรก็ลืม นายว่า ไม่ลืม ไม่ลืมไม่เลือนชั่วเดือนและปี ไม่จริงเหมือนคำพูดเลยสักครั้งไม่จริงเหมือนดังพูดเลยสักที ไม่ทันถึงปีแล้วพี่ ก็ลืม น้ำคำผู้ชายพูดง่ายฟังยาก พูดจาซ้ำซากปากว่าไม่ลืม พอมีรักสองมาครองอกเขา ก็พลันทิ้งเราเปลี่ยนใจลงลืมนี่แหละนิสัยผู้ชายชอบลืม ไม่ทันเท่าไรก็ลืม ไหน ว่า ไม่ลืม ไม่ลืมสัญญาที่เคยผูกพัน จะเอาแน่นอนอะไรกับเขาเมื่อยามใกล้เราก็ทำปากหวานพูดพร่ำรำพันว่าจะไม่ลืมผู้ชายนะโทผู้ชายไม่ทันเท่าไรก็ลืมผู้ชายนะโทผู้ชายไม่ทันเท่าไรก็ลืมผู้ชายนะโทผู้ชายไม่ทันเท่าไรก็ลืม ไหน ว่า ไม่ลืม
ท่านผู้ชมคะคุณผ่องศรีวรนุชค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะจริงๆ
เพลงที่คุณผ่องศรีร้องจบไปเมื่อกี้นี่คือเพลง ไหนว่าไม่ลืมใช่ไหมครับเพลงนี้ร้องมากี่ปีแล้วครับ
ไหนว่าไม่ลืม ร้องมายี่สิบปีแล้วค่ะ
ยี่สิบปีแล้วนะครับ
โอ้โหนานแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับคุณผ่องศรีร้องมากี่เพลงครับร้องมากี่กี่ปีแล้วครับ
ตัว ตัวของผ่องศรีเองใช่ไหมคะร้องเพลงมาสามสิบกว่าปีแล้ว
ครับ สามสิบปีแล้วเหรอครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้
บางท่านคงจะยังไม่เกิดนะคะ
ครับแต่ผมเกิดแล้ว
เกิดแล้วนะคะ
เกิดแล้วครับเกิดแล้วตอนนี้ยังร้องเพลงอยู่เปล่าครับ
ก็ร้องเฉพาะงานการกุศลบ้างแล้วก็จะออกไปรายการโชว์พิเศษบ้างค่ะ
ครับครับ ตอนนี้ผมก็อยากจะ ขอรับทราบความคิดเห็นของคุณผ่องศรีสักนิดหนึ่งนะครับคือเกี่ยวกับเพลงลูกทุ่งนี่แหละนะครับคือทำไมเนี่ยเพลงลูกทุ่งนี่ถึงได้อยู่คู่ฟ้าเมืองไทยมาตลอดเวลาเลยตอนนี้เพราะอะไรครับ
ค่ะ เพราะเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่ฟังง่ายและก็เข้าใจง่ายนะคะเมื่อสมัยก่อนนั้นนักร้องทุกๆท่านเนี่ยจะกลั่นกรองออกมาจากหัวใจจริงที่นักแต่งเพลงแต่งให้แล้วก็ร้องออกมาใส่อารมณ์เพลงในเนื้อเพลงที่เขาแต่งให้เหมือนเป็นของจริงออกมาจากหัวใจเลย
ครับ ครับ
ออกมาจาก
โอ
จึงเป็นค่ะ
หัวใจค่ะ
้ครับ
จึงเป็นเพลงที่เป็นอมตะและก็เป็นที่ชื่นชมของประชาชนอยู่ทุกวันนี้ค่ะ
เข้าใจแล้วครับอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณผ่องศรีวรนุชซึ่งเป็นราชินีแห่งเพลงลูกทุ่งนะครับ
ค่ะและวันนี้คุณผ่องศรีก็ให้เกียรติมาเปิดรายการนะคะขอขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเรากลับมาพบกับเรื่องราวของเพลงลูกทุ่งฉบับจันทร์กระพริบค่ะ